สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟัง ช่องนี้นะครับแล้วก็ขอกำลังใจให้กับผมด้วยนะ วันนี้นะครับเราไม่พูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพ่อลูก ซึ่งตอนนี้ยังเป็นกระแส ในทางที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ที่มีให้กัน แม้ว่าจะเป็นความรัก ต่างวัยนะครับในบริบทของพ่อและลูกนะ ในรูปแบบของพ่อลูก ทุกคนก็ไม่มีดราม่านะสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะเพราะว่าเขาเห็นถึงความรัก อย่างแท้จริงนะครับ ไม่มีดราม่าว่าเอ้ยเขาหอมกันเขาจุ๊บกันเป็นพ่อลูกทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ดูตามสื่อบ้างทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมเป็นผู้ชายมาหอมผู้หญิงได้ยังไงหรือปล่อยให้ผู้หญิงมาหอมผู้ชายอะไรประมาณนี้เหมือนที่ ข่าวที่เขาดราม่ากันเมื่อครั้งก่อน ซึ่งถ้าเป็นพ่อนกกับน้องอายแล้วเนี่ย แฟนคลับเขาเยอะ และเขาย่อมเข้าใจว่า ในเชิงบริบทของการเป็นพ่อลูกเนี่ย เขารักกันจริงๆและเขาก็ให้น้ำใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจให้พลังใจและให้ความจริงใจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนคลับจริงๆแฟนคลับแท้ๆเนี่ยเขาจะสัมผัสได้เขาจะรู้ เขาจะรับรู้ ถึงไม่ค่อยมีดราม่าไงครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจในความเป็นพ่อลูกนะภาพที่เห็นก็คือพ่อนกเนี่ยจับคางน้องอายนะครับด้วยความเอ็นดู ซึ่งน้องอายเองก็บอกว่าอีพ่ออย่ามาบีบสิวนะอ่าน้องอายเป็นสิวนะครับสิวสาวหรือเปล่า <laughs> น้องอายยังไม่เป็นสาวนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าอ่าน้องอายเนี่ยมีสิวเป็นผดๆขึ้นมานิดนึงนะครับก็อย่า อย่าให้พ่อมาบีบนะไม่ชอบให้พ่อมาบีบตรงจมูกนะอะไรประมาณนี้นะครับพ่อนกก็จับจมูกน้องอายน้องอายก็บอกว่าอย่ามาบีบนะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนดูคลิปคลิปนี้นะครับต่างคนต่างชื่นชอบแล้วก็ประทับใจนะครับนกพงศกรมาในชุดสีเหลืองนะ แล้วก็น้องอายเนี่ยมาในชุดแบบชุดลายสก๊อตนะครับใส่แบบฟรีสไตล์เลยชิลๆบ้านๆเลยนะครับเหมือนสาวชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะ น้องอายบรรจงหอมแก้มพ่อนกครับ จริงๆที่แอดดิวนำเสนอคลิปของพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนเห็นในความเป็นจริงของสังคมสมัยนี้นะว่าความเป็นพ่อลูกเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความรักหรือสายสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป ทำลาย อะไรในจุดๆนี้ได้นะครับหมายถึงว่าคนอื่นที่เป็นคนนอกหรือคนที่คิดไม่ดีหรือคนที่ จะทำลายความสัมพันธ์ในความรักของเขาทั้งสองเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะเพราะว่าความรักของเขาทั้งสองเนี่ยมันมีมากกว่า เรื่องของพ่อลูกแล้วนะครับ มันเกินกว่านั้น มันเป็นเรื่องของความรักที่เป็นสายใยของความผูกพันนะครับ ความรักที่เป็นสายใยของหัวใจซึ่งผูกและหลอมเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันนะ เหมือนประมาณว่าถ้าลูกเจ็บพ่อก็เจ็บ ลูกเจ็บพ่อก็เจ็บอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นรักถึงขั้นนั้นแล้วนะ แล้วทุกคนเขาเห็นเขาก็รู้สึกดีที่สังคมยังมีพ่อที่ดีแบบนี้ ยังมีลูกสาวที่ดีแบบนี้ ไอ้ลูกสาวก็กตัญญู ไอ้พ่อก็รักลูกอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือคำวิจารณ์ของคนนะ คนที่เขาดูเป็นเน่ยเขาก็จะมองว่า เออ เสียงวิหกมีอะไรน่าติดตามเว้ย เสียงวิหกมีจุดดีๆ มีจุดที่ทำให้คนเข้าไปดูนั่นก็คือความรักของพ่อลูกนะ และไอ้ความรักของพ่อลูกเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของทางบริบทของหมอลำนะครับ เพราะว่าเวลาคนเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะดูแต่พ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นส่วนใหญ่เป็นเป็นเมนหลักประมาณนี้นะครับ นกพงศกรนะครับเขาก็พูดกับน้องอายเสมอนะ ในเรื่องของการทำงานว่าให้ตั้งใจจงตั้งใจทำงานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จงให้คุณค่ากับมันเยอะๆ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราไม่ลำบาก แล้วก็อย่าลืมบุญคุณคนนะครับพ่อนกเขาก็สอนเสมอในเรื่องแบบนี้ อย่าลืมคนที่ชุบชีวิตหรือให้ชีวิตเรานะครับ แท้จริงแล้วแก่นแท้ที่สุด จริงๆพ่อนกไม่อยากให้พูดถึงตัวเองพ่อนกอยากให้น้องอายประสบความสำเร็จ และไม่จำเป็นต้องมาตอบแทนเขาก็ได้ แต่ให้น้องอายเนี่ยยืนด้วยขาของเขา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ อย่าลืมแฟนคลับ อย่าลืมคนที่ให้โอกาส นั่นก็คือแฟนคลับ ที่ให้น้ำใจให้โอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้กับน้องอาย หยิบยื่นให้กับองค์กรเสียงวิหก นี่คือสิ่งที่พ่อนกสอนนะครับ แล้วน้องอายเนี่ยก็ด้านเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คือน้องสามารถเรียนรู้ได้อย่างที่บอกไปว่าน้องคือเด็กอัจฉริยะ น้องไม่ต้องบอกอะไรมาก น้องรับรู้ด้วยตัวเอง และน้องก็สามารถที่จะไม่ต้องเทรนอะไรมากมายเลย คือสามารถทำงานแทนพ่อได้เลย รับงานแทนพ่อได้เลย คือถ้าพ่อเหนื่อยพ่อไม่สบายเดี๋ยวน้องอายจัดเต็มอะไรประมาณนี้ น้องเขาสายลุยครับ น้องเป็นเด็กสายลุย สายไม่กลัวใคร สายลักษณะผู้นำนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าโง่เฮงผู้นำ โง่เฮงคนที่มีความกล้าแสดงออก โง่เฮงคนที่กล้าคิดกล้าถาม เป็นเด็กขี้สงสัยอะไรประมาณนี้นะพ่อนกเขาถึงรักน้องเป็นพิเศษนะครับ รักเด็กคนนี้เป็นพิเศษ ก่อนจะจากกันก็มีการล่ำลากันก็ถ่ายคลิปวิดีโอน้องอายนะครับพ่อนกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ น้องก็น่าจะไปเรียนนะครับ ประมาณนี้นะ ทุกคนก็พอจะทราบดีนะกับคลิปที่ดูกันไปนะครับนะยังไงก็เอามาฝากทุกท่านละกันให้เห็นถึงความเป็นจริงของสังคมในเรื่องของพ่อลูก สายผูกพัน สายใยแห่งความรักที่ทุกคน ต้องเห็นต้องรับชมต้องชื่นชม ในจุดตรงนี้ต้องยอมรับในความรักของพ่อและลูกนะครับ อันนี้ก็คือเอามาฝากนะ ยังไงขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ